สวัสดีครับ ผม Oat Krub และคลิปนี้คือ เป็นยังไงหลังดู The 100 หรือชื่อไทยร้อยขา ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวหนังด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้ารีวิวไปแล้วไม่ถูกใจใครผมก็ต้องขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับผมโอเคครับ เรื่องนี้ก็เป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกเลยว่า ผมก็มีความรู้สึกว่าเฉยๆนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เรื่องนี้ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนะ เพราะคลิปนี้ก็ด้นสดนะครับ ไม่มีสคริปต์ ถ้าไม่มีสคริปต์นี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรบ้างนะ ซึ่งเรามาเริ่มข้อดีข้อแรกนะครับที่ผมชอบเลยคืองาน production นะครับ ก็คือเรื่องงานภาพนะที่หนังทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งก็ผมก็ชอบหนังไทยนะที่งาน production ดี งานภาพสวยนะครับ ซึ่งใครที่ชอบเสพงานภาพหนังก็ไม่ควรพลาดหนังเรื่องนี้นะครับ มันให้เห็นวิวทิวทัศน์อะไรด้วยนะ วิวเมืองกรุงเทพอะไรเงี้ย แล้วก็ในโรงแรม มีการจัดแสง การถ่ายด้วยนะครับ มุมกล้องอะไรอย่างนี้ แล้วก็ข้อดีต่อมานะครับ ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือ ดีไซน์สัตว์ประหลาดนะครับ ในเรื่องนี้ก็มี ตัวบอสด้วยนะครับ เฉลยตัว อะไรนะตัวสัตว์ประหลาดที่แท้จริงนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีความแบบตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่มากนะครับ แล้วก็มีความน่ากลัวนะ ซึ่งมันโผล่มาก็ เกือบตอนจบเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าโผล่มานานไหมไม่นะครับ มัน โผล่มาให้พระเอกซัดเล่นๆ แล้วก็ อาจจะมีที่ก็ภาคต่อเลยนะครับ แต่ผมก็ต้องขอชมด้วยว่าสัตว์ประหลาดเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับชอบ ให้คะแนนหนังเรื่องนี้เยอะๆก็ตรงตัวสัตว์ประหลาดนี่แหละ มันมีความน่ากลัวด้วยนะครับ และข้อดีต่อมาที่พูดไม่ได้เลยก็คือจุดพีคนะ จุดหักมุม ซึ่งข้อดีก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะที่ผมนึกได้นะครับ ต่อมาข้อเสียนะที่นึกได้เลยก็จะมีความไม่สมเหตุสมผลของตัวละครนะ ก็คือเรียกง่ายๆคือความไม่รู้เรื่องของตัวละครนะ ยกตัวอย่างเช่นฉากต้นเรื่องนะที่เป็นพยาบาลสาวนะที่แบบเหมือนเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกำลังไปเที่ยวป่านะ แล้วไปเที่ยวคนเดียวด้วยนะ แล้วทีนี้ในป่านะก็เหมือนว่าจะมียายแก่คนหนึ่งนะ แล้ว เป็นตะขาบนี่แหละ แล้วฉากที่ ยายตะขาบนี่ยิ้มนะปรากฏว่าพยาบาลสาวคนนี้ก็แต่ยืนกรี๊ดนะครับ ยืนเฉยๆข้อเสียต่อมาเลยนะครับ ก็คือ part ดราม่าของหนังที่ มันจำเป็นต้องใส่มาก็ได้มั้ง ซึ่ง part ดราม่าก็เป็นตอนอดีตนะ ที่มันจะเล่าถึงพระเอกตอนเด็กนะครับ ที่ ต้องเสียแม่ไป เพราะว่า โรคมะเร็งมั้งหรือไม่ โรคอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนอ่านซับผมเห็นเป็นนะต้องผ่าตัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับซึ่งไอ้ part ดราม่าอย่างเงี้ยผมก็เคยเจอมาแล้วจากตอนไลโอโคตรแย่ยักษ์นะที่ก็มี part ดราม่าตอนพระเอกยังเด็กเหมือนกันอีกนะครับ แล้วก็ข้อเสียต่อมานี้ก็นึกได้แล้ว อันนี้ผมเล่าไปแล้วแหละก็คือความไม่สมเหตุสมผลของตัวละครนะ เล่าไปแล้วแต่ว่าอันนี้เพิ่งนึกได้ก็คือตอนท้ายนะอันนี้ spoil นะครับก็คือ ที่รอดมาก็คือมี ตัวละครที่ชื่อว่าเฟรม ก็คือนางเอกแล้วก็ ลีน่านะครับเป็นน้องสาวของพระเอก แล้วก็ พี่แน็กชาลีนะครับที่ว่าโผล่มาในเรื่องได้โผล่มา2ฉากนะซึ่งก็พากันไปที่สถานที่หนึ่งนะซึ่งเป็นที่รกร้างนะครับ ซึ่งเป็นที่ไหนผมก็ไม่รู้แล้วแหละแล้วทีนี้ ในนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับไอ และพวกนี้ก็ไม่รู้นะว่าแบบ ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยโดน บอสตะขาบเข้าสิงไปแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นบอสตะขาบใช่หรือเปล่านะหรือเป็นตัวอื่นที่มาเข้าสิงตอนแรกเห็นเตรียมอะไรนะ เตรียมธนูจะมายิงละอ้าวสุดท้ายก็ไม่ยิง เป็นผมก็รู้ด้วยเนี่ยตัวละครตัวนี้มันไอ ข้อเสียต่อมานะครับก็คือตัวหนังเนี่ยก็เล่าไม่ละเอียดเลยนะ แบบตะขาบเจ้าบอสตะขาบนี่มีที่มายังไงมาจากไหนนะครับซึ่งถ้าผมเดานะเจ้าบอสตะขาบนี่โผล่มาตั้งแต่ยุคโบราณเลยนะถ้า ดูใน intro ของหนังนะครับซึ่งถ้านอกเรื่อง intro ของหนังนี่ก็ทำดีมากเลยนะมัน แบบดูน่ากลัวดีนะ เสียง sound ประกอบด้วยนอกจากตัวหนังจะไม่เล่าที่มาของบอสตะขาบแล้วนะครับก็ยังไม่เล่า จุดจบของตัวละครอีกนะ ว่าแบบไปต่อยังไงไม่เชิงจุดจบหรอกแต่แบบไม่เล่าต่อว่าตัวละครตัวนั้น เป็นยังไงบ้างนะอย่างตัวละครอย่างประวิตรที่รับบทโดยเดวิดอัศวนนท์นะครับที่ตอนท้ายที่เห็นเฮียแกก็ถือไฟแช็กแล้วก็ได้ยินเสียงประหลาดแล้วมองรอบๆแล้วหนังก็ตัดตัวละครนี้ทิ้งเลยไม่ได้ตายนะครับแต่ว่าไม่เล่าต่ออีกเลยแล้วก็อีกตัวละครตัวหนึ่งก็คืออาวอนะครับรับเหมือนจะรับบทเป็นแขก VIP พิเศษนะหายไปเลยตัวหนังก็ไม่เล่าต่อนะว่า หลังจากคนขับรถตู้ตายไปแล้วหายไปไหนแล้วก็ นอกจากอาวอก็มี ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มากับอาวอด้วยนะครับซึ่งบอสตะขาบในตอนเข้าสิงพยาบาลสาวนี่ก็แล้วตัวหนังก็ไม่เล่าเลยนะครับว่า ตกจากตึกแล้วเป็นยังไงบ้างตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือโดนตัดบททิ้งไปเลยนะครับ ข้อเสียต่อมานะครับก็คือตัวหนังนี่ก็ความโหดในหนังก็ ไม่มีเลยนะครับผมเองก็นึกว่าจะมีฉากแบบเจ้าสัตว์ประหลาดจะฆ่าคนแบบโหดๆนะแต่ในหนังทั้งเรื่องนี้มีแค่แบบ แทงเหยื่อแบบยังไงแทงเข้าหน้าอกไม่ใช่ดิแทงเข้า ช่วงท้องนะครับไม่เปลี่ยนวิธีการฆ่าแบบสับหัวอย่างเงี้ยผ่าครึ่งอย่างงี้ไม่มีนะครับ ข้อเสียต่อมาอันนี้ก็ถือว่านับดีกว่านะอันนี้ผม ไม่รู้คิดไปเองไหมแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็ยังมี CG ที่ ลอยอยู่นะครับช่วงฉากที่พระเอกต้องสู้กับไอ้เจ้าบอสตะขาบเจ้าสัตว์ประหลาดซึ่งอันนี้ก็ spoil อีกแล้วเอาหนักๆเลย ไอ้สัตว์ประหลาดนี่ก็ยึดร่างพระเอกนะครับ ตอนแรก คือพระเอกก็โดนเจ้าสัตว์ประหลาดแทงนะแล้วก็แบบแทงเข้าคอเลยมั้ง ตอนแรกจะตายแล้วแหละก็หยิบไฟแช็กมาแล้วก็เผาตัวเองแล้วก็เจ้าสัตว์ประหลาดทิ้งปรากฏว่ามาเฉลยว่าไอ้สัตว์ประหลาดไม่ได้ตายง่ายๆนะแล้วมันก็ยึดร่างพระเอกไปละ ตอนสุดท้ายนี่ ถอดเสื้อแล้วหันมามองกล้องตัดจบมีเสียงแบบกลายร่างเลยนะผมได้ยินด้วยแสดงว่าแบบนี้มีภาคต่อแน่ๆครับจบแบบประมาณว่าจบแบบปลายเปิดถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์ไหมที่พระเอกอาจจะกลับมา มีสติก็ได้นะครับเพราะว่าตะขาบมันอยากสิงร่างอีกคนนึงเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงนะครับ ซึ่งคนที่โดนสิงนี่ก็ไม่ใช่ว่าโดนสิงแล้วสิงเลยแล้วตายเลยเนี่ยไม่ใช่ เจ้าสัตว์ประหลาดมันจะย้ายร่างไปอยู่ร่างอื่นด้วยอย่างตอนที่มันสิงร่างพี่ชายนางเอกนะมันก็สิงร่างอยู่แหละแล้วมันก็ใช้ร่างพี่ชายนางเอกฆ่า พ่อพระเอกมั้งแล้วก็ฆ่า จูนพนักงานโรงแรมแล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับอันนี้นับด้วยดีกว่า แต่ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอื่นไหมคือเจ้าสัตว์ประหลาดมันพูดได้นะครับอันนี้แบบ มันก็ได้เหรอ เจ้าสัตว์ประหลาดพูดได้ มันพูดอะไรไม่รู้ ผมก็จับใจความไม่ได้นะครับมันพูดประมาณอะไรโรงแรมโรงแรมอะไรสักอย่าง แต่ว่าเจ้าดีไซน์สัตว์ประหลาดนี่ผมโคตรน่ากลัวเลยนะตัวมันก็ใหญ่มากไม่ใหญ่แบบไม่ใหญ่มากนะครับก็ใหญ่พอสมควร โอเคก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับ ผมก็นึกได้ท่านี้ครับซึ่งที่จะให้คะแนนเยอะๆก็เป็น เจ้าสัตว์ประหลาดนี่แหละ ที่ทำออกมาได้น่ากลัวนะครับสยดสยองไม่เชิงสยดสยองหรอกใช้คำว่าแค่น่ากลัวดีกว่า ตอนผมดูรีวิวอะไรก็น่าสนใจนะแบบมีแต่คนชอบเรื่องนี้ก็ ปานกลางครับเรื่องนี้ก็มีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับแต่ที่ผมสะดุดตาคือมีบางคนรีวิวว่ามันคล้ายเวนอมบางทีก็เหมือนแบบพวก Resident Evil อะไรเงี้ยยิ่งตอนไอ้ที่ เจ้าสัตว์ประหลาดเข้าสิงพี่ชายนางเอกนะแล้ว แขนขวาหรือเปล่าแล้วแขนของพี่ชายนางเอกครับเป็น ยังไงอะไม่ใช่แขนคนอะเป็นแขนสัตว์ประหลาดอันนั้นผมนึกถึงไอ้ ตัวละครอย่างวิลเลียมเบอร์กินนะหรือจีอะไอ้ที่อยู่ใน Resident Evil ภาค2เลยอันนั้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมจะให้คะแนนไปอยู่ที่6เต็ม10นะครับให้คะแนน เยอะอยู่นะเพราะว่าผมให้คะแนนตรงที่ดีไซน์สัตว์ประหลาดมันน่ากลัว แล้วก็เรื่องของ CG นะครับซึ่งหลายคนบอก CG ตะขาบมันดูดีแต่ผมไปดู อะไรนะเบื้องหลังมาเหมือนกับว่าผู้กำกับเขาจะใช้ขาจริงๆเข้าฉากเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะไปรีวิวหนังเรื่องไหนต่อไปก็ต้องรอดูกันอีกทีแล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีข่าวดีในเรื่องหนังฟิล์มนะก็มี line up ใหม่ปีหน้าว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับแต่ขอบอกคำเดียวว่า ไม่ใช่หนังสัตว์ประหลาดอีกแล้วนะแต่จะเป็นหนังแนวอื่นอ่ะ เฉลยมี อีกหนังหนึ่งมีหนังเรื่องนึงในปีหน้าจะเป็นหนังแนวซอมบี้นะครับ ว้าวโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับก็อาจจะรีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพูดติดๆขัดๆถึงคลิปนี้จะไม่มีสคริปต์แต่ผมก็มีการตัดต่อนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมอัดคลิปนี้จริงนี่คือ กว่าจะนึกได้กว่าจะพูดก็โอ้โหเงียบไปหลายนาที โอเคครับ สวัสดีครับผม